This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.
Could, could, could be us.
โอเคเอาละสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้พวกเรากลับมาอยู่ในเกม Mini World Block Art กับอีกเช่นเคยเออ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 อ้าว ไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่คนตีลงไปก่อนเลย โอ้โห วันนี้ผมก็อยู่ใน map ดอปเปอร์กันอีกเช่นเคยนี่ map ดอปเปอร์ โอเค ไอ ดี ก็อยู่ด้านบนเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปตายก่อน
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปตาย แต่แต่ไม่ตาย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแปะชื่อไว้ให้ มาชื่อ นี่ โอเค เอามาแปะแล้วเหรอ เออ อ๋อ นี่เป็นปลากลัวต่อ โอเค ลืมไป มันปีเป็นแบบ ปลา เออเออเออ โอ้โห นี่เราจะต้องลงไปแพ้ ขนาดไหน เราเป็นผึ้ง เราบินไม่ได้ ผึ้งที่บินไม่ได้ ขอเอาแบบยากแล้วกัน
กินไก่
เฮ้ย มีร้านค้าไหม สองร้อยบาท เดี๋ยว ไปยังไงอะฝั่งนู้นอะ ไม่ตกเหรอ ไม่ตก โอเค นึกว่าตก โอเคไหน หนึ่ง ภาษาที่หนึ่ง ปลา ดูน่าสนใจ
ไป
โอเค มันเป็นแบบภาษาอื่นอะพอเอามาแปลปุ๊บมันก็แปลกๆ โอเค เอาใหม่ ไม่มีใครเห็นหรอก เนาะ ไม่มีใครเห็น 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 ลงน้ำ ลงน้ำ ตรงน้ำ เป๊ะเลย โอเค ไหนขอลอง ซอมบี้ตาย <laughs> ซอมบี้ตาย โอเค เดี๋ยว
รอด้วย
นะ ตอนนี้กลายเป็นแบบหาปุ่มไปแล้ว
รอน้องแกด้วยดิ
โอ้โห สุดยอดเลย แมปหาปุ่ม
เยอะเยอะเยอะ
ถ้าอยากได้ก็ไปแบบง่ายๆมันมันแปลกนะ
โอ้โห
ของเล่นที่ว่าง่ายเกินไปจะน่าเบื่อ <laughs> โอ้โหสุดยอด มีการหลอกเราด้วย
มันจะไปได้หรือเปล่า
สวัสดีลาก่อนนะ โอเคมาแก้มเร็วมาเร็ว ฮึบ อือหือโอเคไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องลงมาตายอยู่แล้ว ไปขึ้นไปบนน้ำกัน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นแบบดรอปเปอร์ไป ไป เออ ไปคราวนี้เออเออเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ไม่ไม่ใช่อย่างนี้สิ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไววับมันก็แบบมีจำกัดอะ ขอขึ้นดับเบิลจัมป์ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
มามาไม่
ต้องขึ้นน้ำไปอีกรอบนึงสุดยอด ไม่สามทางจริงด้วย อ้าวเดี๋ยว เข้าไปดิ
ทางนี้ถูกหลอก
เติร์ดเติร์ดเติร์ด นี่นะ อ้าว เติร์ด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  วิธีดูให้
อืม
ว้าวเจ็ดนี่เจ็ดสีสายรุ้ง เจ็ดสีรุ้ง
พี่นอน นอนน้องแก้มั่งสิ
คิดว่าจะตายไหม ขอไปดูคนด้านหลังกันเฮ้ยเฮ้ยใกล้จะมาถึงแล้ว เร็วมาเร็ว โอเค นี่คือดรอปเปอร์สายรุ้ง ตามหน้าปก โอ้โห เฮ้ยไม่กองไม่กอง เฮ้ยรู้แหละกล่องต้องเอาจากไหน ต้องมีคนเป็นรีมลงมาสินะ ทางขึ้น โอเครู้แล้วก็คือทาง
ทำยังไงอ่ะ
ก็ขึ้นมาไงแล้วก็ขึ้นบันไดทำไมอ่ะ คือกล่องกล่องไหนอะ เนี่ย ฮ่าฮ่าดีใจด้วยที่พลาดตามหากันต่อไป ใช่ไหม อือหือ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้โห
อุ้ย แล้วก็
เฮ้ยอะไรอะ ใครยาไนเอาใครยาไนมาให้พวกเราทำไม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้แล้วก็ลงมาข้างล่าง มีประตู
แปะแปะแปะ เดี๋ยว <laughs> ไปเอ้ย รู้รู้สึกว่าคนที่สร้างแบบนี้เหมือนจะตั้งใจทำรูไว้มากกว่านะ เพราะเราอาจจะตกลงไปได้ แต่เหมือนด่านที่หนึ่งอ๋อ
เอออยู่อ่ะ
โอ้เหมืองด้านทานหนึ่งเม็ด เพชรเยอะมากอะไร
อยู่อยู่
อ๋ออัลบั้ม Minecraft ของ Minecraft แต่นี่ก็คือของนี่เวิลด์
มัน
บล็อกอาร์ต
กระโดดไปทางไหน ไหนทางทางมันนู่นมันนู่นนู่น
อึ๊บเฮ้ เนี่ยนั่ง
เอือ
ตรงนี้น่าจะใกล้ โอ๊ย ความจริงมันไม่ได้ยากอะไรนะ นั่นไงนั่นไงเจอกล่องแล้ว อืมขอกล่องหน่อยนะคะผมมันอะอะ เฮ้ยกล่องหาย กล่องนู้นซื้อสวิตช์เสร็จเรียบร้อย โอเคคราวนี้หาไม่เจอของแท้ ไหนไหน โอเค แปะไปเลยป้าย
ให้ก่อนเอ๊ะตัวเย็น
<laughs> โคมไฟลอยได้
อ้ากลัวตกอ่ะ อ้ากลัว
คนเล่นในโทรศัพท์กลัว ในคอมก็ ไม่อะ โอเคไหน เออ ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดทั่วเมืองให้จบไวๆไม่นะ ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดทั่ว เมืองหยุดมันซะ
เย้
ได้เลย
ในที่สุด
โอ้โห หยุดมันยังไงอะ น้ำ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  น้ำเปล่าหรือน้ำจริง น้ำจริง แต่จะตายไหมอะน่าจะตายแหละถ้าลงตรงนั้นอะ
มันไม่
เออ อ่ะเออ โดนบล็อกล่องหนตาย
จะเป็นดีปะ เป็นดีไม่ได้ อะไรเนี่ย
โอเคไหน
ใช่แล้วว่าไปก่อน
บ้าน ตรงนี้ไม่เป็นไรสำรวจไปก่อน
นี่ก็นี่ก็หาไม่ได้เลยเนี่ย หนึ่งรอบแพ้แล้ว
เฮ้ย ดอกไม้ นิรนาม ฉันให้มัน เออไม่มีอ่ะ อ๋อนายต้องการหินคำอะไร
เนี่ยปากทางเลย สะดุดเห็นไหมจะล้ม จะล้มเลย
ยินดีด้วยนะชนะแผนที่แล้ว
แม่ว่าจะโทรไปตามแล้วว่าอยู่ไหนฝนจะลงแล้ว
กำลังคนไม่มากแค่นั้น ไม่มีคนมากนะ
อืม ก่อนลูก ไหนขอบคุณที่เล่นแผนนี้นะครับ
คุยคุยคุยแล้วเสร็จก็รีบกลับมา
ขอบคุณที่เล่นแผน
คือไงเขาว่าไง
นี่นะครับ
เขาจองเขาจองแล้วเดี๋ยวก็รอดูตัวจริงเพราะว่ามันต้องใช้เวลามันเปิดตัววันที่เห็นนี่
ตุ๊กแก โอเค แบบไหนอะรุ่นใหม่ดีละ
ที่เห็นนี่นะ
โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า